ปกติใช่ไหมครับ ชุดแผ่นไดอะแฟรมนะครับ จะมีสปริงนะครับ เป็นตัว ค้ำไว้ใช่ไหมครับค้ำไว้ แบบนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับค้ำไว้แบบนี้ มันก็จะมีช่องอากาศค่อนข้างเยอะ เพราะสปริงมันค้ำแบบนี้ถูกต้องไหมครับ ตัวนี้นี่ครับ มันก็จะดันขึ้นมาแผ่นไดอะแฟรมมันก็จะดันขึ้นมา เพราะมันมีสปริงนี่ครับค้ำขึ้นมา ไอ้ลมตัวนี้นะครับก็จะเว้นออก เว้นระบายแรงดันออก เพราะไอ้แผ่นตัวไดอะแฟรมนี่ครับดันขึ้นมา ไอ้ตัวนี้ครับก็จะระบายลมออก แต่ ถ้าตัวนี้ตันแผ่นไดอะแฟรมเราจะไม่ทำงานเด็ดขาด เพราะมันไม่สามารถระบายออกได้แล้ว แล้วมาดูกันต่อครับ ในกรณีที่เราสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ แผ่นไดอะแฟรมนี่ครับจะต้องเปิดตลอด แต่พอเรา เหยียบ รอบเหยียบเทอร์โบหนักๆนี่ครับ ชุดแผ่นไดอะแฟรมนี่ครับจะต้องกดลง กดลงอย่างนี้นะครับ กดลงอย่างนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เทอร์โบนะครับเป็นลมดูดนะครับ ดูดจากอากาศภายนอกใช่ไหมครับ มันก็จะดูดแรงดัน จากระบายไอด้วย มันก็จะดูดครับช่องนี้ก็จะปิดตัวลงให้เล็กที่สุดครับ เพื่อเอาแต่ควันออกไปไม่เอาระบายไอออกไป ไอ้พวกนี่ครับ พวกไอน้ำมันเครื่องนี่ครับที่มันปนมาใช่ไหมครับ มันก็จะมากระเด็นนี่ครับโดนชุดนี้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  แล้วนี่ครับ ควันก็จะออกไปไอ้รูชุดนี้ ออกไปนะครับ ไอ้รูชุดนี้นี่ครับ เห็นไหมครับ มันคนละรูกันนะครับ เห็นรูนี้ไหมครับ ไอ้รูนี้นะครับ กับรูนี้มันคนละรู ไอ้รูภายนอกนี่ครับ มันจะเป็นรูที่มาจากการทำงานของห้องเครื่องก็จะออกมา แล้วมันก็จะขึ้นมานะครับ มันไม่ทะลุถึงกันนะครับ ย้ำนะครับ รูนี้กับรูนี้ไม่ถึงกัน ไอ้รูนี้กับรูนี้เนี่ยครับ จะทะลุถึงกันนี่ครับ นี่ครับ ผมก็มาอธิบายให้อย่างละเอียดแล้วก็ชัดเจนแล้วนะครับว่า ทำไมเราปล่อยระบายไอทิ้งถึงออกเยอะมากกว่าเดิม วิธีแก้ไขนะครับ สำหรับคนที่ระบายไอออกเยอะมากๆ ก็ติดตั้งถังดักไอครับ จะช่วยได้เยอะมากๆครับ เพราะแผ่นไดแฟรมนี่ครับ มันก็จะยุบตัวลงช่วยปิด ไม่ให้น้ำมันเครื่องนี่ครับออกมาเยอะเกินไป 2 ให้เช็คแผ่นไดแฟรมว่า มันทำงานได้ปกติดีหรือเปล่า 3 ดูน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องนี่ก็สำคัญเลยนะครับ หลายๆ คนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้วระบายไอออกเยอะ ควันออกเยอะก็เพราะน้ำมันเครื่องลองขยับดูครับ ลองเปลี่ยนเกรดน้ำมันเครื่องดูเปลี่ยนยี่ห้อดูขยับดูครับ ให้มันเหมาะกับรถเรา เหมาะกับการใช้งานของรถเรา มันก็จะช่วยลดระบายไอของน้ำมันเครื่องนี่ครับที่มันออกเยอะจนเกินไป วันนี้ผมก็มาอธิบายให้อย่างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ชัดเจนนะครับไอการทำงานของแผ่นไดอะแฟรมที่หลาย ๆ คนนะครับเข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยครับ คิดว่าเครื่องยนต์ทำงานแล้วมันจะเปิดตลอดไม่ใช่ครับ เครื่องยนต์ทำงานมันเปิด แต่พอเทอร์โบทำงานนี่ครับ มันจะต้องยุบตัวลงเพื่อปิดช่องทาง วันนี้ก็น่าจะละเอียดแล้วก็ชัดเจนยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับสำหรับผมโดม Automation service ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ